สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair 5 5 ปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว บางสบายเหมือนไม่ได้ใส่ Sofy Air Fit Super Slim 0.1
กลับมาอยู่ต่อกับเที่ยงรายวันนะครับ หันมาถามพี่ๆก่อนเลยนะฮะว่ามีใครชอบทานผักสลัดดูแลรักษาสุขภาพบ้าง
ครับ
เขา
นี่โอ้
เคย
ทานสลัด
ทุกคน
กิน
ทานสลัด
เลย
สลัด
นะฮะซึ่ง
ชอบทานแต่อาจจะไม่ได้ทานทุกวันแต่ว่าชอบ่ทาน
ใช
เดี๋ยวนี้ก็หาง่ายนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ตลาดนัดในห้างก็มีเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับผมจะขอแนะนำน้องคนหนึ่งครับเขาเป็นผู้คิดค้นสูตรการเพาะปลูกผักออร์แกนิกที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครฮะ
อืม อืม
เด็กคนนี้เนี่ยนะคะอยู่ชั้นม.6 เท่านั้นเอง
อ้าวเหรอ
ฮะ
อายุ 18 ปีค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เขาจะมาถึงทุกวันนี้เขาเคยโดนดูถูกไว้ก่อน
ครับ อืม
บอกว่าเรียนหนังสือไม่เก่งจะเอาดีด้านไหนก็คงไม่ได้
ฮะ
ครับ
เขาเนี่ยนะคะด้วยคำที่ดูถูกแบบนี้ก็เลยฮึดสู้ขึ้นมาจนสามารถคิดค้นทฤษฎีการปลูกผักค่ะที่เขาใช้ชื่อว่ามังกรหยกคุณชายผักสลัด
ครับ ครับ โอ้โห
น้องคนนี้เนี่ยนะคะจะเป็นใครเราตามตนแต่ไปทำความรู้จักกับเขากันเลย
เลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมตนตาครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดอ่างทองครับมีคนบอกผมมานะครับบอกว่าผักสลัดที่แปลงแห่งนี้นะครับทั้งสดทั้งหวานทั้งกรอบกว่าที่อื่นจะจริงหรือเปล่าวันนี้ผมก็เลยมาลองพิสูจน์ดูนะครับ สดๆจริงๆนะครับ
พี่ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยพาผมต้องไปขายนะครับตำรวจครับตำรวจครับตำรวจครับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับผมเจ้าของแปลงผักสลัดที่หวานกรอบที่ผมพูดถึงนะครับน้องหยกเนี่ยอายุเพียงแค่18 ปีเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นคนที่คิดค้นทฤษฎีมังกรหยกคุณชายผักสลัดนั่นเองครับก่อนอื่นพี่โตนอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของทฤษฎีนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับหยก
ใช่ครับ ก็มาจากการที่เกษตรกรเนี่ยเขาปลูกผักทำให้มันขมครับแล้วก็บางคนเนี่ยเขาไม่มีการลดต้นทุนมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แรก
ครับผม ครับ
จากการใช้พวกปุ๋ยเคมีกับยาฆ่าแมลง ครับผมก็เลยคิดค้นทฤษฎีนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะลดต้นทุนแล้วก็ลดการใช้สารเคมีลงผมต้องการแสดงให้เห็นว่าผักสลัดเนี่ยมันปลูกภาคกลางได้ไม่จำเป็นต้องปลูกภาคเหนือผมต้องการที่จะเอาชนะธรรมชาติให้ได้
ครับ โอ้โหสุดยอดมากความคิดของนายช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินแต่ว่าก่อนอื่นครับพี่ยังสงสัยอยู่เลยนะว่ามังกรหยกคุณชายผักสลัดเนี่ยไปได้ชื่อนี้มาจากไหนครับ
มาจากชื่อของหนังเรื่องมังกรหยกครับ
ครับ
พ่อผมเนี่ยชื่อก๊วยเจ๋ง
ก๋วยเจ๋ง
ครับแล้วผมเนี่ยชื่อมังกรหยก
ได้ชื่อนี้มาเพราะว่าเราชื่อมังกรหยกแล้วคุณชายผักสลัดนะครับได้มายังไงครับ
เป็นชื่อของ ที่พี่เป้อะเขาตั้งให้ครับ
ก็คือพี่เป้อารักษ์เคยมาถ่ายรายการที่นี่
ครับ
แล้วก็เลยตั้งฉายาให้หยกว่าเป็นคุณชายผักสลัด
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยรวมกันนะฮะมังกรหยกคุณชายผักสลัดเป็นทฤษฎีที่เราคิดค้นขึ้นมาที่บ้านเราเนี่ยก็ทำในเรื่องของพวกเกษตรอินทรีย์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยซึมซับมาจากตรงนั้นจนทำให้เราสามารถคิดค้นขึ้นมาได้นี่คือแปลงที่น้องกำลังจะเตรียมสำหรับการปลูกลง
ใน ใช่ครับ ใช่ครับที่พรวนดินเลย ลงเลยครับ
เอาเลยเหรอ นี่คือขั้นตอนของการเตรียมดินก่อนที่จะมีการลง
ต้นกล้า
ผักสลัดต้นกล้า
ใช่ครับ
อีกหนึ่งความลับนะครับของทฤษฎีมังกรหยกคุณชายผักสลัดครับนั่นก็คือน้องหยกเนี่ยเขามีการทำปุ๋ยหมักเองครับ
ก็อย่างเช่นในถังนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่ามันหมักมาจากพวกผลไม้สุกอย่างเช่นละมุดมะละกอ
ครับ ครับผม
ผมจะใช้ของที่สุกเท่านั้น
ครับผม
เพื่อที่จะให้พวก แร่ธาตุแล้วก็วิตามินและธาตุอาหารมันอยู่ครบครับ
แล้วหลังจากนั้นพอเราจะตักไปใช้ก็คือตักขึ้นมาแล้วก็ไปรดได้เลย
แล้วก็ไปกรองครับเอาไปกรองก่อนบางทีมันอาจจะมีพวกตะกอนพวกอะไรเงี้ยครับ
นอกจากผักและผลไม้แล้วนะครับน้องหยกก็ยังเลือกใช้ไส้ปลาครับเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบหลักในการทำปุ๋ยอินทรีย์นั่นเองครับ
ก็คือมันจะอยู่ในถังนี้นะครับ
ครับนี่ครับไส้ปลานะครับอีกหนึ่งวัตถุดิบหลักในการทำปุ๋ยอินทรีย์
ใช่ครับ เราจะมีการใส่หน่อกล้วยกับตาสับปะรดขึ้นไปเข้าไปเพื่อที่จะช่วยในการย่อยสลายแล้วก็ทำให้กลิ่นมันไม่ค่อยเหม็น
ครับผม ครับผม
คือถ้าใช้สารเคมีเนี่ยมันอาจจะได้ผลทันตาแต่ถ้าใช้พวกสมุนไพรเหล่านี้มันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงเพียงแต่มันลดต้นทุนได้ครับแล้วก็จะไม่เป็นปัญหาต่อผู้บริโภคด้วย
เชื้อราเนี่ยนะครับเราก็แก้ไขไปแล้วแล้วถ้าเกิดว่าผักสลัดของเรานะครับมีพวกแมลงต่างๆนะครับเราจะแก้ปัญหายังไงครับ
เราจะใช้สมุนไพรไล่แมลงอย่างเช่นสะเดาครับถ้ารดตอนช่วง6 โมงเย็นไปแล้วเนี่ยจะได้ผลดีมากที่สุดวิธีการรดก็ให้สลับหมุนเวียนกันไปครับอย่างเช่นวันนี้รดสะเดาอีกวันหนึ่งอาจจะรดพริก
ครับ
เพื่อที่จะหลอกล่อไม่ให้แมลงมันปรับตัวได้
หยกครับแดดจะจัดแบบนี้นี่มันเหมาะสำหรับการรดน้ำผักเหรอครับหยก
คือเป็นทฤษฎีของผมครับว่าจะต้องรดน้ำมันกลางวันเพราะว่าถ้าผักถ้าปล่อยมันเฉาเนี่ยมันจะสร้างยางกับก้านครับ
ครับ ครับ
ทำให้มันขมขึ้นมาสาเหตุที่ผักมันเฉาเนี่ยเป็นเพราะว่ามันคายน้ำออกมาครับ
อืม ครับ
ถ้าเรารดน้ำให้มันเนี่ยมันจะน้ำจะซึมเข้าไปในต้นผักทำให้มันไม่เฉาได้คนเขาก็เอาไปประยุกต์ใช้กับทฤษฎีของเขาแล้วมันก็ใช้ได้จริงครับ
ถือว่าน้องมีความสามารถพิเศษนะเป็นพรสวรรค์เลยก็ว่าได้นะครับ มาเดี๋ยวช่วย
ตรงนี้ครับพี่ตรงนี้ครับ
คุณผู้ชมครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาซื้อผักสลัดของน้องหยกเนี่ยนะครับอยู่ๆจะมาที่สวนแล้วซื้อเลยเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะน้องหยกเนี่ยเขามีออเดอร์ทุกวันเลยละครับถ้าอยากจะมาซื้อเนี่ยคุณก็จะต้องมีการสั่งออเดอร์ก่อนล่วงหน้า
ใช่ครับ
และที่เห็นเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าผักไม่มีหรือว่ายังไม่ได้ปลูกคือเพิ่งเก็บไปสดๆร้อนๆ
ใช่ครับ
ครับผม
จะลงปลูกต่อได้เลย
แบบนี้นี่ก็คือพร้อมที่จะเก็บละ
ใช่ครับพร้อมที่จะเก็บแล้ว
บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าน้องชายของผมคนนี้นี่นะครับผมเก่งถึงขนาดมีรางวัลเนี่ยการันตีความสามารถเลยนะครับ
ก็รางวัลนี้เป็นรางวัลแรก
ครับ
ที่ผมได้รับเพิ่งไปประกวดแค่โครงงานเดียวครับ
ครับผมโอ้เก่งจริงๆว่าแต่แม่น้องอยู่ไหนเนี่ยพี่หิวข้าวแล้วเนี่ยคุณแม่ครับพวกผมสองคนหิวข้าวแล้วครับ
ผักสลัด
มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับคุณแม่มาแล้วมาแล้วครับคุณแม่ครับเท่าที่ผมได้คุยกับน้องหยกนะครับน้องหยกเนี่ยเป็นคนที่โตมากกว่าอายุ
ใช่
อายุ 18 แต่ว่าก็มีความคิดหรือว่ามีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปคุณแม่มีวิธีการเลี้ยงน้องยังไงบ้างครับ
คือตอนเด็กๆเขาจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วอะค่ะคือจะแบบไม่เหมือนเด็กทั่วไปอย่างเด็กทั่วไปจะดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะดูพวกสารคดีตั้งแต่เด็กแล้วจะชอบแนววิทยาศาสตร์สารคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะค่อนข้าง hyper คือไม่ค่อยอยู่นิ่งก็รู้สึกภูมิใจกับเขาอะค่ะ
นี่คือเมนูสลัดในช่วงบ่ายของเรานั่นเองนะครับคุณแม่ครับบอกว่าสูตรน้ำสลัดของคุณแม่เนี่ยเป็นสูตรพิเศษ
ก็จะเป็นสูตรทำจากไวน์นะคะไวน์เอามาเคี่ยวรวมกับหัวหอมแล้วก็จะเคี่ยวรวมกันแล้วก็กรองออกมาค่ะ
อารมณ์เหมือนประมาณก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะ
ค่ะแต่จะใช้เป็นสลัดครีมแทน
ก็คือน้ำสลัดที่เราเห็นหรือว่าที่เราซื้อส่วนใหญ่นี่นะครับก็จะมีพวกสารกันบูดสารกันเสียต่างๆแต่คุณแม่ใช้สรรพคุณของไวน์ขาวในการถนอมอาหารก็เลยปลอดภัยแล้วก็อร่อยด้วยหยกครับในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจเป็นเกษตรแบบนี้นะครับฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อยครับ
ความลำบากของผมเนี่ยเคยมีคนดูถูกว่าความสามารถอย่างผมเนี่ยให้ตังค์วันละ20 บาทเนี่ยยังมากเกินไปเขาดูถูกผมขนาดนี้เลยแล้วก็วัยรุ่นบางคนเนี่ยเขาอาจจะทิ้งต้นทุนในชีวิตของตัวเองไปแต่ว่าผมไม่ได้ทิ้งต้นทุนของชีวิตตัวเอง
ครับ
เพราะผมยังมีตรงนี้อยู่ก็อยากจะฝากถึงวัยรุ่นว่าถ้าเราทำอะไรไม่ได้เนี่ยให้เราลองย้อนกลับมาดูถึงต้นทุนในชีวิตตัวเองว่า
ครับ
พ่อแม่เนี่ยเขาทำอะไรให้เราบ้าง
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทั้งคุณแม่แมวแล้วก็น้องหยกมากๆขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ตายแล้ว
ยอดเลย
สุดยอด
คนนี้
น่าทานมากๆเลยอ้าวแล้วโตนน่ะ
พี่ตนบอกเอาให้กิน
มาแต่ของไม่เห็นมาตัวจริงสักที
ยังไม่
มาแล้วครับผักสลัดสดๆมาเสิร์ฟแล้วครับ
ออร์แกนิก
นี่ครับผม
ครับเป็นยังไงบ้างฮะ
บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไปถ่ายสกู๊ปข่าวนี่นะครับมาตั้งแต่วันอังคารแล้วล่ะครับแต่ว่าความสดของผักสลัดนี่นะครับอยากจะให้ทุกคนได้ลองชิมจริงๆคือยังสดยังกรอบยังหวานอยู่ไม่เชื่อลองชิมครับพี่ๆครับ
คือชิมได้
ครับชิมได้เลย
เดี๋ยวคือจะชิมแล้วจะเอามือไปปะ
เปล่าจะบอกว่านี่เป็นผักสลัดที่ผมเก็บมาให้พี่ๆเลยลองชิมก่อน ยังไม่ต้องชิมน้ำสลัด ขอแค่ชิมผักสลัดก่อน
ผักอย่างเดียวก่อน
ผักอย่างเดียวก่อนใช่ไหมฮะ
ผักปลอดสารพิษ
ขอล้วงข้างในแล้วกัน
คุณไม่เอาตรงที่น้องเขาจัดให้
ครับตอนแต่เก็บมาให้พิธีกรโดยเฉพาะเลยนะฮะ
ขอบคุณครับคุณแคนครับ
ครับ
ที่หลังเคี้ยวให้ผมเลยก็ได้นะฮะ
คือบอกไว้ก่อนนะครับว่าผักสลัดของน้องหยกเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความคิดที่แตกต่างจากคนทั่วๆไป ยกตัวอย่างเช่น อย่างเราจะรดน้ำต้นไม้
ค่ะ
รดน้ำผักต่างๆ เรามักจะรดในช่วงเวลาตอนเช้ากับตอนเย็น
ใช่
แต่ว่าน้องหยกเนี่ยเขามาคิดว่าเวลาเราวิ่งเหนื่อยๆอย่างคนเราเนี่ย
เขาพูดอยู่เขาพูด
พูดอยู่
เขาพูดอยู่พี่อุ๋ย
พูดอยู่ขอโทษขอโทษ
คุณผู้ชมครับ
ไปก็ยังต่อ
มันกรอบใช่ไหมครับ
ต่อ
แล้วเขารดน้ำตอนไหนนะ
ครับ
ให้เขากลืนก่อน
เขารดน้ำตอนเที่ยงครับเหตุผลเพราะว่ารดน้ำตอนเที่ยงเนี่ยเกิดจากการสังเกตของน้องเขาน้องเขาบอกว่าเวลาคนวิ่งเหนื่อยๆในตอนกลางวันเนี่ยเราจะกระหายน้ำมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นคนแบบนี้ผักก็จะต้องคิดเช่นเดียวกัน น้องบอกผมแบบนี้
คือเที่ยงมันร้อนเลยต้องได้น้ำเยอะเงี้ย
ใช่ครับ แต่ว่าทฤษฎีนี้เนี่ยมีเหล่าบรรดานักวิชาการต่างๆนะครับออกมาพูดว่า เฮ้ยยูอ่ะคิดแปลกจากคนอื่นซึ่งมันไม่ถูกต้อง แต่น้องก็ยังดึงดันที่จะทำอยู่แล้วก็ประสบความสำเร็จ ถึงขนาดนักวิชาการที่เขามีความรู้เนี่ยมาศึกษาดูงานเลยนะครับ
ผักก็งามจริง
ใช่ครับผมมาเราได้ชิมกันแล้วนะครับ
ครับ
ถึงความกรอบของน้ำสลัด
ครับ
เอ้ยของถึงความกรอบ
ของผักสลัด
ผักสลัด
ผักของ
ตอนนี้ครับเรามาลองชิมน้ำสลัดกันบ้างดีกว่า
ครับอันนี้คือชิมกับน้ำเลยเหรอ
น้ำสลัดนี่น้องเขาก็ทำด้วย
แม่คุณแม่
คุณแม่ทำน้องปลูกผัก แม่ทำน้ำสลัด
ถูกต้องครับ
น่ารักมากเลย
เป็นส่วนผสมอะไรบ้าง
แล้วอันนี้คือทำอย่างนี้ด้วยเหรอ
อันนี้ก็เป็น
แบบนี้เหรอคะ
อันนี้ก็เป็นสลัดแบบมี 2 แบบ
ค่ะ
แบบนี้จะเป็นคนที่นิยมกินมากขึ้นนั่นก็คือสลัดโล
อ่า
ก็จะพันแบบก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะพี่
เพราะว่าทานกับน้ำสลัดจะโอเค งั้นขออนุญาตนะคะ
ถูก ต้องครับ ลองชิมดูนะครับ
ใช้มือเลย
นี่
อุ้ย
จิ้มแบบนี้เลยนะครับ บอกไว้ก่อนว่าน้องเนี่ยเก่งถึงขนาดที่ได้รับรางวัลเลยนะครับเป็นรางวัลดีเด่นด้านเกษตรอินทรีย์
เหรอฮะ
ระดับมปลายนะครับ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ
ครับ
ลองชิมดูนะครับ มี
จุ่มเลยใช่ไหมครับ
ใช่
จุ่มเลยป่ะ จุ่มเลยนะ
น้ำสลัดนี่ทำจากอะไรบ้างทราบไหมฮะ
น้ำสลัดนี่นะครับเคล็ดลับของแม่แมวเนี่ยเขาบอกมาว่าปกติคนอื่นอาจจะใช้สารกันบูดสารกันเสีย แต่ว่าแม่แมวเนี่ยเขารู้ว่าไวน์ขาว
โอเค
มีสรรพคุณในเรื่องของการถนอมอาหาร
ไวน์
ก็เลยนำเอาไวน์ขาวนี่นะครับมาใส่
ขาว
แล้วรายได้ของน้องเขาจากการทำผักสลัดขายนี่รายได้ดีไหมคะตอนนี้
ร้อน
กลัวไม่มีมือ
อร่อยอร่อยน้ำสลัดอร่อยมาก
หยิบ ไวน์ขาวอะไรนะฮะตน
ไวน์ขาวอะไรนะ
เขาทำจากไวน์ขาวไม่
ใช่ครับ
กันเสียพี่อุ๋ยอย่าแกล้งน้อง
รายได้ของผักสลัดนี่นะครับบอกไว้ก่อนว่าน้องเขาเนี่ยรายได้ต่อสัปดาห์เนี่ยมีออเดอร์สั่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
โอ้
กิโลกรัมละ 100 บาทคิดดู
เออ
สัปดาห์เนี่ยขั้นต่ำหมื่น up
หมื่น up เดือนหนึ่งก็4 up
โอ้ยอย่าพูดเยอะน้องบอกเดี๋ยวภาษีจะสอบสวนย้อนหลัง
ไม่แต่เขาก่อน
เท่านั้นเอง
ก่อนหน้านี้เขาเคยถูกดูถูกมาก่อน
ใช่ครับ
แต่พอตอนนี้เขาทำคืออายุแค่ 18อะอยู่ม
ครับผม
.6 แต่ว่าก็หารายได้ให้ตัวเองได้ด้วย ให้ครอบครัวได้ด้วย คุณแม่ก็ภูมิใจด้วย
ขอบคุณครับพี่เดียครับ
ไม่ใช่ค่ะอ๋อโอเคขอบคุณที่น้องเคี้ยวอยู่
บอกไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับใครที่อยากจะทานผักสลัดสดๆแบบนี้นะครับแล้วก็น้ำสลัดแบบนี้เนี่ยคุณจะต้องออเดอร์ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปที่สวนผักสลัดของน้องแล้วก็ไปสั่งได้เลย
ต้องออเดอร์ที่ไหนฮะ
อย่างแน่นอนสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถ search เข้าไปได้นะครับใน Facebook นะครับ search คำว่ามังกรหยกคุณชายผักสลัดครับผมแล้วก็โทรไปได้นะครับที่เบอร์
ครับ
086 369 2384 นั่นเองครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยครับ
นะฮะเดี๋ยวพี่ช่วยอ่านวันหลัง
ได้ครับพี่อุ๋ยไม่ว่างเดี๋ยวผมยินดีมาช่วยอ่าน
เอาแล้ว
ตอนนี้กำลังเริ่มฝึก
มันเริ่มกลับแล้ว
เออ
โอเค เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยอร่อยครับ น้ำอร่อยมากเลย
อร่อยมากอร่อยมาก
น้ำสลัดอร่อยมาก
นี่แต่ผมชอบแนวคิดของน้องอยู่อย่างหนึ่งคือเขาอะมาพูดกับผมแบบพี่มีแต่คนบอกว่าผมไม่ฉลาด
ครับ
ค่ะ
ผมอะไม่เคยได้เกรด4ผมไม่เคยได้ A อะไรแบบนี้เลย แล้วทุกคนก็ต่างมาพูดเหมือนที่พี่เดียเกริ่นไปว่าโอ้โหคนอย่างน้องอะจะประสบความสำเร็จได้ยังไง
อืม
เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดี จนกระทั่งเขาบอกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างให้มันจริงจังครับ
อืม
ก็ออกมาเป็นอันนี้แหละ
ครับ
นี่แหละนะคะ เห็นได้ชัดเลยไม่ว่าคุณจะเด็กแค่ไหน หรือว่าจะถูกดูถูกมายังไง แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจะทำอะไรอย่างจริงจังสักอย่างแล้วเนี่ย
ครับผม
มันต้องสำเร็จจนได้
ครับ
ใช่ครับ
นะคะ
วันนี้ขอบคุณโตนแต่นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณสิ่งดีๆที่โตนแต่ไปกันเลยพามาฝากเรานะฮะ
นี่เขามีท่าของเขาด้วยไง
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ ใครได้เสื้อช่องวันนะครับ มีลายเซ็นซิโก้วันนี้
ครับ
ช่วงหน้ากลับมานะครับ รอนะฮะ ขอบคุณโตนนะฮะ
ครับ
ไปกันเลย
ขอบคุณครับ